เรื่องเกี่ยวกับลูกทรพีก่อนนะครับที่มหาสารคามคุณผู้ชมลองดูภาพที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ลูกคนนี้เนี่ยเข้าใจว่ามีอาการหลังจากหลอนยาแล้วก็มีอาการทางจิตปรากฏว่ามาขอเงินแม่สี่ร้อยแต่แม่มีประมาณแค่แปดสิบกว่าบาทปรากฏว่าลูกเลยเอาไม้ไล่ตีเนี่ยนะฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นคุณยายชื่อว่ายายสมจิตส่วนลูกชื่อว่านายอุดร
เดี๋ยว เดี๋ยวผูก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เสาละเสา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 ละจะเฮ็ดอีก
เราจะเฮ็ดบักลาแม่เลี้ยงมาหาก็ได้โอ้
เสาเสา เอาละเอาละเสาเฮ็ดแล้วเอาละ
ยาสติปานนั่นแม่น่ะนะฮักคือสิตายนี่ฮักลูกอ่ะ ยายายาพอแล้ว จะไปหาเงินใส่มาให้ดอก
จะเห็นว่าป้าสมจิตถ้าย้อนกลับไปตอนที่ป้าสมจิตนอนอยู่กลางถนนลูกเอาเท้ากระทืบนะครับคลิปนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคลิปที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ตั้งแต่สิบเก้าพฤษภาตัวป้าสมจิตเองถูกเอาไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสองวันวันนี้เราไปเจอกับป้าสมจิตเนี่ยนะครับแกโชว์บาดแผลให้เราดูแล้วแกก็เล่าให้ทางทีมข่าวฟังบอกว่าลูกมันขอเงินแล้วฉันเนี่ยหาเงินให้มันไม่ได้อย่างที่บอกมันขอสี่ร้อยแม่ก็บอกแม่มีแค่แปดสิบหลังจากนั้นก็มีการกระทืบล่าสุดเนี่ยคุณป้ายังบอกกับเราด้วยว่าลูกเขาเนี่ยเคยโดนจับจับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อยแต่ครั้งนี้อยากให้จับแล้วติดคุกนานๆฟังเสียงคุณป้าหน่อยครับ
ยาสติปานนั่นแม่น่ะนะฮักคือสิ
เสียใจอยู่แหละเลี้ยงมาบ่พาไงมาบ่เคยฆ่าเคยตีบ่เคยนั่นจักเที่ย ขอเงินบ่ได้นั่งใจว่าสิไปมอเตอร์ไซค์นี่เพิ่นไปแต่งมอเตอร์ไซค์มันเลยบ่พอใจมันเลยโวยวายขาก่อนตีเฮาก่อน
ตีหยังเนี่ยตีหยังหมองแม่ตีแบบไหนแน่
เอาไม้ตีอยู่น้ำมูนี่แหละมันแกก็
ซ้ำมาถึงหน้าดิ
ซ้ำแน่ๆก็แม่นแล้วนี่มันลงนี่นานนี่ก็แม่นก็มันเอากำดอกไม้ตีหัว
หน้านี่เห็นบ่ หัวกับแมน
แม่น
กับแมน
จ้ะ แม่ก็ไปอยู่โรงพยาบาลสองคืน
เสียงคุณแม่นะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวมีเพื่อนบ้านอีกเหมือนกันเพราะว่าทางฝั่งของคุณแม่เนี่ยฮะที่บอกว่าแกโดนตีแล้วแกไปนอนโรงพยาบาลส่วนเพื่อนบ้านเองก็เล่าให้เราฟังเหมือนกันนะครับชื่อว่านางมองนางมองก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ ยอมรับว่าทางด้านของนายอุดรเนี่ยเสพยาเนี่ยนะครับแล้วก็เห็นบอกดมกาวมันก็เลยทำให้ทางด้านนายอุดรเนี่ยหลอนเดี๋ยวฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยฮะ
มือนั่นก็ถือสุดนั่นก็ถือคอนมานี่ละถือคอนอยู่หนทางกำยังสิละ กำยังเสีย บัดสิวีวีไปทัวดิวีในเฮียนแต่แบบวีวีดึกเขาเฮียนบ่ได้วีใครแน่บ่ได้ดึกใส่คนสัญจร เมื่อนั้นถามว่าโอ้เป็นตายานแม่ขายของอยู่นี่จนแม่กะยาน
เพิ่นสิทำร้ายตีแม่เลยมั้งครับ
ไม่ ตีตีสิ่งของค่ะดึกเฮียนดึกซานเหมือนนั้นดึกแต่ว่าบ่ได้เห็นแม่
ที่วันนี้เราถามทางด้านของญาติๆนะครับบอกว่าแล้วเอาที่ไหนเงินไปซื้อยาบ้าก็คือไถแม่แต่ถ้าไถแม่แล้วซื้อยาบ้าไม่ได้จะไปดมน้ำมันเบนซินซึ่งล่าสุดวันนี้เองคุณสุดารัตน์ก็เป็นญาติก็เล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับบอกว่าแต่ก่อนทางนายอุดรมีเมียแต่สุดท้ายเมียก็ทิ้ง
ให้มันอยู่โดนๆให้มันเศร้า หรือสิเฮ็ดจังใดหากลับมามันก็เล่นคือเก่ามันบ่มีจิตสำนึก เฮียนซันเปิดหน้าต่างประตูมันพังเหมือนตัวหืบหับหับอยู่มื้อใดก็ได้ เฮาอยู่ลำบากดิเฮาอยู่ลำบากคนข้างเคียง ถ้ามันไปจังซี่ก็สบายใจเฮาก็ ให้นับว่าลำบากวันเถอะ มันบ่คิดแม่ลูกเมียก็มีมันก็บ่คิด
นี่ครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ยังจับกุมตัวไม่ได้นะฮะ